ยี่สิบ
สี่ยี่สิบ
แล้วก็ลบพายส่วนสี่มันจะได้เจ็ดสิบเก้าเพราะนั้นถ้าลบก็จะตกตรงนี้
พายส่วนสี่ ค่ะ
เอาเราอ่าเพราะนั้นคำตอบดูตรงนี้ก่อนมันคือหนึ่งแน่นอนนี่ดูตรงนี้
ค่ะ
แทนสี่สิบห้าหนึ่งแต่มันตก quadrant ที่อะไร
สี
สี่ค่าแทนติดลบเอาอีกข้อเดียวพอเอาเอาคี่บ้างเอาคี่บ้างข้อเก้าข้อแปด
่ ลบ เย่
อืม
เอา
เฮ้ยค่าแทนไม่ติดลบ
เอาเอาแทนบ้างเอาที่มันเป็น
มันอธิบายมันต้องเริ่มใหม่
แถวๆนี้นะ
ค่าแทนไม่ติดลบ
ไม่เป็นไรอธิบาย
ข้ออันนี้ข้อแดนไหนอะ
quadrant ที่
สาม
สี
คือวิธีนับห่มู่
ค่าแทนติดลบ
อ๋อข้อที่แล้ว
วิธีนับหมู่
quadrant ที่สามเนี่ยค่าแทนเป็นบวก
อ๋อเออใช่
อ๋อ ค่ะ
อ่ะดูเอาแทน
ลบ
เดี๋ยวหมวดจะเอาคี่บ้างเอาแทนสัก
ถ้าลบกัน มันติดลบไง
หมดติดลบ
แล้วยี่สิบมันตก
หืมอ๋อติดลบใช่ไหมติดลบลืมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ติดลบก็ต้องนับ มัน
เอาแทน
ก็ มัน
สี่สามสิบสองอ๋อ
มันเป็นยี่สิบมาลบพายส่วนสี่ไง
สี่สามสิบสองสิบสามพายส่วนสี่อ่ะเป็นอย่างนี้บ้างเป็นอย่างนี้บ้างสิบสามพายส่วนอะไร
ลบพายส่วนสี่ ลบพายหนึ่งไงเออลบไปเลยต้องนับลงแล้วบวก ต้องย้อนไปเลย
สี่
ส่วนสี่เราก็มองแค่อย่างนี้นะเราก็เอาเป็น
สี่
อ่าอันนี้ออกก่อน มันก็ต้องเป็นสี่ สามสิบสองก็ต้องเป็นลบ
สอง
อ่าบวกพายส่วนอะไร
บวกพายส่วนสี่
สี่
บวกพายส่วนสี่ สี่ สามสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามพายส่วนสี่ไหม ใช่ใช่ไหมเราเอาคำตอบมาก่อนเอาคำตอบมาก่อนมันคือหนึ่ง คราวนี้มันตกข้อด้านไหนเนี่ย
พายส่วน
คะแนน
บวกไปก็ตกข้อด้านนี้ข้อด้านที่สามค่าแทนเป็นบวกก็ตอบแค่นี้ได้เลย
สาม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามันตกฝั่งนี้ค่าแทนก็ติดลบเอาเป็นลบบ้างเอางงไหมเนี่ยงงไหม
ไม่ค่ะ
งงไหม อ่าไม่งงลบเอาคราวนี้เอาลบบ้างโอ้ยลบง่ายนะครับ นี่หลักการของลบมันมีแค่สองตัวแค่นั้นแหละเดี๋ยวหมวดจะยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นอย่างนี้อย่างเช่นอย่างเช่นเอาสองตัวนี้เท่านั้นที่เราต้องจำนอกนั้นไม่ต้องจำตัวนี้ถ้าเราเจอคอสอย่างเช่นลบร้อยยี่สิบอย่างนี้ เจอคอสลบร้อยยี่สิบเนี่ยให้เอามือลบออกได้เลยมันลบใช่ไหมเราก็ลบออกอย่างนี้
แล้วเหลืออะไรคะ
ก็ไม่เหลืออะไรก็ตอบอย่างนี้ก็คอสอะไรคอสคอสร้อยยี่สิบตกข้อด้านไหน
ร้อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันมีอะไร
สอง
มันมีลบใช่ไหมเอาลบออกนะครับไม่ต้องสนโลกอย่างนี้อะไรร้อยยี่สิบอีกเท่าไหร่ร้อยแปดสิบ
หกสิบ
หกสิบคอสหกสิบเศษหนึ่งส่วนสองแต่ตกข้อด้านที่สองค่าคอสติดลบเพราะนั้นมีสองตัวเท่านั้นที่ให้เอามือลบออกได้เลยตรงเนี้ย อ่าถัดไปข้อที่สองถ้าเจอ sec บ้างเจอ sec sec สักอ่าสามร้อยอ่าลบกันลบลบสามร้อยสามสิบอย่างนี้ ในเนี่ย ถ้าเราเจอ sec กับเจอ cos เนี่ยมีลบอยู่ข้างในนะให้เอามือลบออกลบออกแล้วคิดธรรมดา สองตัวนี้เท่านั้นนะ โอเคไหมนี่เวลาทำทำอย่างนี้ถ้าเจอลบเอามือปิดอย่างนี้ปิดลบไว้สองตัวนี้นะพอติดลบไว้เราก็บอกว่าเวลาเรามอง sec ให้มอง cos cos เท่าไหร่อีกอ่าอีกเท่าไหร่มันตกข้อด้านไหนเนี่ย quadrant ที่สี่ค่า cos ติดอะไร ติดลบอีกเท่าไหร่ถึงสามร้อยหกสิบ
สามสิบ
สามสิบ cos สามสิบอ่ะมันคือ root สามส่วนสองแต่มันเป็น sec sec ก็คือสองส่วน root อะไร
สอง
สามมองมองแล้วกลับมองคิดแล้วกลับก็จะมีสองตัวนี้เท่านั้นที่เจอแล้วเอาอะไร
โคตรเสียดาย
เอาลบออกแล้วคิดธรรมดา คราวนี้ข้อที่สามเรามาเจอตัวนี้บ้างนอกนั้นเจอให้เอาไว้ข้างหน้านอกนั้นนะเอาฟังเร็ว นอกนั้นเจอเอาไว้ข้างหน้าอย่างเช่นเราเจออย่างนี้เราเจอเอาไซน์ก็ได้เอาไซน์ลบ ลบสักร้อยห้าสิบ เงยหน้าเงยหน้า เราเจออะไรเนี่ย
ร้อยห้าสิบ
สองตัวเท่านั้นที่ต้องเอาลบเอาออก
ค่ะ
นอกนั้นถ้าเจอให้ดึงมาไว้ข้างหน้าก็เป็นอย่างนี้ลบ
เรียน
งงไหมลบตัวนี้ดึงไว้ข้างหน้าก่อนเสร็จเรียบร้อยคิดตรงนี้พอคิดไซน์ร้อยห้าสิบ อย่างนี้ เอาลบไปข้างหน้าก่อนนะเสร็จเรียบร้อยไซน์ร้อยห้าสิบตกข้อด้านไหน
สอง
สอง
ค่าไซน์เป็นบวกใช่ไหม
ค่ะ
อีกเท่าไหร่ร้อยแปดสิบ
สามสิบ
ไซน์สามสิบเศษหนึ่งส่วนสองเพราะนั้นคำตอบคือลบหนึ่งส่วนสอง อย่างนี้คราวนี้หมดเอาแปลกๆบ้างเอาข้อที่สี่เป็นอย่างนี้ข้อที่สี่เอา cos หรือเอาไซน์ดีเอา tan เอาอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่สองตัวนี้ เอาหมวดเอาไซน์เหมือนเดิมแล้วกันเอาไซน์อ่าลบอ่าสามร้อยอ่ะ
เคยเห็นไหมที่
ถ้ายกสองตัวนั้นคือเอาออกได้ลบอ่ะ cos กับ sec เดี๋ยวหมวดจะอธิบายที่มาที่ไปของมันส่วนนอกนั้นถ้ามันเป็นลบดึงไว้ข้างหน้าลบแล้วก็คิดไซน์สามร้อยอย่างนี้ พอไซน์สามร้อยปุ๊บใช่ไหมเราก็ทำนี้ลบ
สาม
อีกเท่าไหร่ถึงสามร้อยหกสิบ
สามสิบเอ้ยหกสิบ
อีกหกสิบไซน์หกสิบ root สามส่วนอะไรสองแต่ตกข้อด้านไหน
สี่
สี่
ค่า cos ติดลบที่คิดต่างหากค่าไซน์ติดลบคิดต่างหากลบลบกลายเป็นอะไร
หัว
นี่ช็อตเด็ดตรงนี้
เย่
เออเพราะว่าเราไปคิดข้างในอีกต่างหากลบนี่ไว้ข้างหน้าก่อน
คือเคียง
คิดข้างในมันติดลบก็ใส่ลบอีกทีแล้วลบลบก็กลายเป็นอะไร บวก อ่าเอาลบอ้าวคราวนี้พอเข้าใจแล้วเอาตัวอื่นบ้างเอาเอา cos บ้างเอา tan บ้างเอาข้อห้าเอา tan บ้างเอา tan tan อ่าสามร้อยสามสิบแต่ติดลบอ่าทำไง นอกนั้นมี cos กับ sec เท่านั้นอ่ะที่เอาลบออกถ้านอกนั้นก็คือเอาลบมาไว้ข้างหน้าหมดเลยอ่าลบไว้ข้างหน้า อ่า tan tan สามร้อยสามสิบอย่างนี้
สาม
ตกข้อด้านไหน
สี่สี่
ข้อด้านสี่ค่า tan ติดอะไรลบติดลบอีกเท่าไหร่ถึงสามร้อยหกสิบ
อ่า
tan สามสิบหนึ่งส่วน root อะไรสามลบลบกลายเป็น ตอบอย่างนี้
เอาแทน
โอเคไหมเนี่ย
โอเคครับโอเคครับ
เข้าใจแล้ว เออ ขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วนะถ้าคล่องอ่ะเนี่ยช็อตเดียวจบเลย เออเดี๋ยวหมดลบแล้วคราวนี้พอเข้าใจแล้ว
กี่โมงอะ
อ้าวกี่โมงแล้วเลิกได้ยังไง
อ๋อ
เหลือกี่นาที
นาฬิกามันนานแล้วเออ
ห้า
อ่า
ยืนยาว
คราวนี้เดี๋ยวให้ตอบดูพอลบเสร็จลบกระดานเสร็จแล้วอ้าวข้อนี้ให้อีกรอบนึงเอายากๆเลย
ยาว
เอายากๆเลยเว่อร์ๆหน่อย เว่อร์ๆหน่อยนะครับ
จบเลย
ไซน์
ทำไมมันเตรียมตัว
อ่าเก้าร้อยหกสิบ ข้อสองเอาเว่อร์ๆหน่อยนะครับ เจอกันที่ลานพระรูปนะครับ
แล้วก็เรียน
หนึ่ง หนึ่ง
เดี๋ยวไม่งั้นมันก็จะ
สี่ศูนย์เออ
เบื่อเร็ว
แล้ว
ข้อสาม เอาแทนบ้าง
เริ่มเบื่อ
บอกเลยหล่อหล่อเลยแล้ว
เนาะ
น่ะ
เรียน
อะไรงงอะไร
ไม่ไม่ไม่
บอกให้ดีขึ้นไป
ร้อย
ไปกับเขาซะ
ไม่ไทย
ฉันฉันไม่ดีพอสำหรับตัว เอาลองดิลองดิ
อ่าติดลบด้วยติดลบด้วย
ลองเลย
ตกมาเลย
อ่าถัดไปข้อสี่
เอาไปคิดเลยอะไรไหม
เก้าร้อยสิบคนเป็นที่เท่าไหร่
เ
สาม
เก้าร้อยมันเก้า
ไซน์
สาม
ตัวทีอ่ะ
สามมันเป็นที่สาม
งั้นก็หารหกสิบไซน์หกสิบก็เป็น รูทสามส่วนสาม
อ่าอย่างนี้บ้าง
สอง
รูทสามสองก็
แล้วมันตก
ติดลบ
อ่าช็อตเด็ดช็อตเด็ดดูนี่ไงหน้า
ไซน์ติดลบ
เก้าร้อยเก้าร้อยเลยเนี่ย
เก้าร้อยหกสิบ
เราต้องแม่นอย่างนี้นะดูนี่ดูนี่เราต้องแม่นนะดูนี่ ตรงเนี้ยสตาร์ทร้อยแปดสิบห้าร้อยสี่สิบเก้าร้อยถูกต้องไหม
ค่ะ
ตรงนี้สตาร์ทศูนย์
สองร้อยสิบ
อ่าสามร้อยหกสิบเจ็ดร้อยยี่สิบหนึ่งศูนย์แปดศูนย์เนี่ยถ้าเราคล่องสามตัวนี้พอแล้วมันจะไม่เกินนี้เพราะอย่างนี้ก็หนักแล้วอย่างนี้ก็หนักแล้วนะ save ร้อยเราเองเก้าร้อยหกสิบอยู่ quadrant นี้ quadrant อะไร quadrant สามค่าไซน์ติดอะไรติดลบเลยร้อยเลยเก้าสิบเท่าไหร่
หกสิบ
ไซน์หกสิบ